คือราคานี้นะ แค่เนื้ออย่างเดียวที่โปะมาตรงหน้ายังคุ้มเลยนะ เยอะมาก อื้อหือ เอ้าโป้งกินน้ำอยู่พี่เอ็กซ์ พี่ต้องเร่งนะพี่ไม่งั้นพี่จ่ายหมดเลยนะ
สวัสดีครับ ช่องเดอะแฝดนะครับ
ช่องเดอะแฟนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าร้านsukiyaนะครับ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นแบรนด์ห้างเลยนะครับ แต่ว่าสาเหตุที่เรามาที่เนี่ย เพราะว่าที่เนี่ยเขาจัดทำเมนูจานยักษ์ขึ้นมาใหม่เป็นเมนูใหม่ถึงสามจานด้วยกันเลยนะ คือนักกินแบบเราอ่ะยังไงก็ต้องมาอยู่แล้วไง คือเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นด้วย แล้วทำเมนูจานยักษ์ขึ้นมาด้วย
ยิ่งพูดถึงนักกินนะมันตอนนี้มันไม่ได้มีนักกินแค่เราสองคน ตอนนี้รายการศึกเจ้านักกินออนอยู่ใช่ไหมมีนักกินเยอะมาก
ใช่ที่พร้อมที่จะแบบปะทะอาหารจานยักษ์ใช่ไหมทุกคนพยายามหาร้านที่เป็นแบบอาหารจานยักษ์มากินมาแข่งกินกัน
ใช่ครับ วันนี้เราก็เลยไม่ได้มากันแค่สองคนเรายังเชิญนักกินที่ทุกคนคุ้นเคยมาแล้วด้วยนะครับ ขอเชิญพี่เอกเลยฮะ
อ่า
เอ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ที่จะได้มากินอาหารจานยักษ์ของร้านsukiya
รู้สึกน่าสนใจเลยครับจะได้เป็นการซ้อมยังไงตัวด้วยแล้วยิ่งเป็นอาหารญี่ปุ่นอยู่โอ้โหโคตรชื่นชอบเลยครับเนี่ย
คือถ้าเป็นอาหารญี่ปุ่นพี่เอกมั่นใจมากใช่ไหม
มั่นใจมากครับ
วันนี้พี่คิดว่าพี่แข่งกับผมพี่จะชนะไหม
มั่นใจอะน่าจะได้
ถ้าพี่มั่นใจขนาดนั้นงั้นเดี๋ยวผมกับพี่แข่งกันเลยไหมนอกรอบนอกรายการเลย
ลองแข่งเลย
ถ้าสมมติโป้งกับพี่เอ็กซ์แข่งกันใช่ไหม
อืม
อ่างั้นปั้นปั้นก็ไม่แข่งด้วย แต่ว่าปั้นจะเป็นกรรมการให้ แล้วก็คนแพ้ต้องมีบทลงโทษด้วย
อ่า
ถ้าใครแพ้เลี้ยงเลยปะล่ะ เพราะว่าเนี่ยคนละสามจานก็จานละสองร้อย สามร้อย สี่ร้อยใช่ไหม
ได้ผมสบายอยู่แล้วพี่เพราะยังไงผมก็ไม่แพ้อยู่แล้ว
ได้พี่ก็มั่นใจอยู่แล้วไม่แพ้หรอกถือว่ามาลองซ้อมด้วย
โอเคได้เลย
ก็คือไหนๆผมไม่ได้แข่งอยู่แล้วใช่ไหม แต่ผมจะเป็นคนรีวิวเองก่อนที่สองคนนี้จะแข่งกัน
โอเค
คนจะได้เห็นหน้าตาอาหารด้วยไง ไม่ใช่แบบคุณโป้งกับคุณเอ็กซ์มาถึง
ก้มหน้าก้มตา
กินแข่งกัน
เอ้ยผมไม่เละเท่าไหร่ไม่เอยเรื่องเละไม่ต้องมองทางผมเท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะคอยดูว่าจะเละขนาดไหน แล้วก็ทั้งโป้งและพี่เอ็กซ์จะได้รู้วิธีการกินจังหวะการกินด้วยไงว่าต้องกินยังไงบ้าง
โอเคงั้นหน้าตาอาหารเป็นยังไงเข้าไปดูกันเลยฮะ
ไปครับ
ไปฮะ
จานยักษ์ ครับโอเคครับนี่เราก็ได้มาแล้วนะครับโป้งพี่เอ็กซ์เอ้ยพี่เอ็กซ์โป้งเอ้ยโป้งพี่เอ็กซ์กับสามเมนูจานยักษ์ของเราโดยเมนูแรกนะครับคือข้าวหน้าเนื้อคิงนะครับนี
ฮะ โอ้โห
่ นี่จานนี้เขาบอกว่าตัวเนื้อมีเป็นหกเท่าของไซส์ปกติเลยนะครับแล้วก็ข้าวอ่ะมีเป็นสามเท่าราคาจะอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อันนี้คือจานปกตินะฮะ เทียบกันเลยนี่ อันเนี้ยสามเก้าเก้าใช่ไหม
อืม
อันเนี้ยเจ็ดสิบเก้าบาทก็คือแปดสิบบาทแหละ แต่ถ้าปริมาณอันเนี้ยหกเท่าก็คือสั่งจานใหญ่อะคุ้มกว่านะ ถ้ามาหลายคนน่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าใครที่มาคนเดียวแล้วอยากกินถูกๆอ่ะ กินจานเล็กอย่างนี้ก็ได้ฮะ คุ้มเหมือนกัน
คือ ข้าวหน้าเนื้อเจ็ดสิบเก้าไม่แพงนะ
ใช่ ถูกเลย
ครับนี่แล้วก็เมนูที่สองจานยักษ์ของเราคือนี่ซารุราเมงนะครับหรือว่า
บะหมี่เย็น
ใช่บะหมี่เย็นเส้นเป็นสี่เท่าของปกติราคาจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเก้าบาท
เอาไปเทียบกันเลย อันนี้จะเยอะกว่าสี่เท่า จานเล็กอ่ะราคาแปดสิบเก้าบาท ถ้าสี่เท่า อันนี้ก็คุ้มนะแต่ถ้ามาคนเดียวนี้
ใช่เพราะว่านี่มันสามร้อยหกสิบใช่ไหมนี่สองห้าเก้า
ใช่ อันนี้นอกจากว่าจานใหญ่แล้วอะมันยังมีเครื่องเคียงมาให้อ่ะเป็นสามเท่าของปกติด้วย
อ่า อืมอันนี้ก็คือข้าวเคอรี่คิงนะครับหรือว่าข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะครับอันนี้มีปริมาณน้ำแกงเป็นสี่เท่าของไซส์ปกติแล้วก็ปริมาณข้าวเป็นสามเท่าของไซส์ปกตินะครับราคาจะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับ
นี
นี่อันนี้คือไซส์ปกติเก้าสิบเก้าบาท
่ ก็คือที่ร้านอ่ะเขาก็มีทั้งสำหรับมากินคนเดียวด้วย แล้วก็มีสำหรับจานใหญ่กินเป็นแกงด้วย คือถ้าสั่งจานใหญ่อ่ะมันก็จะได้คุ้มกว่า แต่ว่าถ้ามาคนเดียวมันจะกินไม่หมดยกเว้นคนแบบพวกเรา
ใช่ครับ ใช่แต่จริงๆผมรู้สึกว่าราคาอาหารร้านเนี้ยก็เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่ไม่แพงอยู่แล้วนะ
ใช่ คือมันมีของถูกๆเยอะนะ อย่างข้างหน้านอกจากเนี่ยจานละแปดสิบ เก้าสิบ แล้วก็ข้างหน้าไอติม soft serve ก็แค่สิบบาท ยี่สิบบาทนี่เอง
อืมคือเดินเข้ามากินไอติมเล่นก็ได้ใช่ไหม
มีขายด้วย ใช่ครับ
เห็นเป็นทั้งไวลาก็ชาเขียวน่าสนใจ
อืม
เดี๋ยวไว้ตบ เดี๋ยวไว้ตบพี่เอ็ก
เออเอาไว้ค่อยกินหลังสุดเนี่ย
งั้นเดี๋ยวก่อนที่โป้งกับพี่เอกจะเริ่มแข่งกินกันนะครับเดี๋ยวปั้นจะกินรีวิวให้ดูก่อนจับเวลาเลยนะเดี๋ยวปั้นจะลองจับเวลาด้วยแต่ว่าจะไม่รีบเร่งเท่าไหร่นะพี่เอกกับโป้งจะได้ดูเวลาไว้ว่าควรกินเท่าไหร่นะครับ
เริ่ม อ้าว เออ
เอาน้ำอ่ะ
โอเคเริ่มแล้วใช่ไหมจานแรกที่ปั้นจะกินเป็นข้าวหน้าเนื้อนะครับเนี่ยอันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นเนื้อออสเตรเลียเลยนะแล้วก็น้ำราดเป็นซอสสูตรลับที่แบบเก่าแก่กว่าสามสิบปีอะมาผมจะลองกินดูโหแต่จานค่อนข้างใหญ่
อืม เนื้อมันดูแบบนุ่มอ่ะ เหมือนเนื้อตุ๋น
อืม อื้อหือ ละลายในปาก
เร็วๆ เสียดูโคตรหิวอ่ะ
อื้อหือ เขาจะผัดกับหอมใหญ่มาเนี่ย อื้อหือ
มันมันมันนุ่มเลยไหม
นุ่มเลยนุ่มมากละลายในปากหอมมันมากเป็นเหมือนกับส่วนเนื้อเหมือนจะเป็นแบบเนื้อ brisket เนื้อสามชั้นน่ะ
อืม
อื้อหือกินกับข้าวญี่ปุ่นยิ่งนุ่ม อื้อหือคือราคานี้นะแค่เนื้ออย่างเดียวที่โปะมาตรงหน้ายังคุ้มเลยนะเยอะมาก อื้อหือ
เออลืมบอก King Series ของเขาเนี่ยฮะ คือปริมาณนะ คือจานละโลกว่าๆหมดเลย สามจานเนี้ยรวมกันน่ะ น่าจะประมาณ สี่จุดหนึ่ง กิโลเลย
สี่โลกว่าครับ
ใช่
ดีมากกับโป้งเพียงดูหลายคนมองผมนะครับ
ดีงามอยากกินแล้ว
อื้อหือลองชิมไหม
ไว้ไว้ไว้ชิมตอน
ลองชิมไหมโป้ง
แข่ง
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวได้กินละ
ไม่เป็นไร
อื้อหือ
อืมของตามอ่ะ
อื้อหือ
อืม
เดี๋ยวกูก็ได้กิน
เออ
บ้านตอนนี้ใช้เวลาไปสามนาทีแล้ว
จานมันใหญ่มากนะ
อ๋อพี่จะลองพี่จะกินแบบเทรวมกันใช่ไหม
ไม่ไม่หมายอาจจะผสม
อ๋อตักแกงกะหรี่มามาปนกินด้วย
ตักแกงกะหรี่มากินปนบ้างอะไรอย่างนี้
เฮ้ยคนปกติใครเขาจะบ้าสั่งสองจานมากินมิกกันจานเดียวก็จะกินไม่หมดอยู่แล้ว
ไม่เขาก็เผื่อเขามากันแบบแปดคนไงจานนึงมันกิน
เพื่อ เพื่อหลายคน
อืม
ได้ประมาณสี่มาแปดคนลองกินผสมกันดู
เออเผื่อหลายคนสั่งหลากหลายเรามาลองชิมกันไง
อืม
เผื่อได้เมนูใหม่ให้ร้านนะข้าวหน้าแกงกะหรี่เนื้อตุ๋น
มา
เออลองตักตัก
แล้วมันเข้าจริง
พี่เอ็กซ์ขอแล้วเดี๋ยวผมจัดให้
เออ
ข้าวแกงกะหรี่เนื้อใช่ไหม
ก็เลยคิดอยู่ว่าเออป้าง่าลองตักให้กินดู
อ๋อเพราะว่าตอนพวกพี่แข่งพวกพี่ไม่ได้มาประดิษฐ์ประดอยอย่างนี้ใช่ไหมนี
ใช่
่
ๆเฮ้ย
งาบมาก
หืมแกงกะหรี่หอมมากส่วนเนื้ออร่อยอยู่แล้วคืออร่อยเจออร่อยมันก็ยังไงก็อร่อยไง
หมดแล้วอะหมดแล้วหมดแล้ว
แบบ ตอนโป้งกับพี่เอกแข่งกินกันต้องเกลี้ยงอย่างนี้นะไม่งั้นไม่นับว่าหมดนะต่อไปผมนะเป็นข้าวเคอรี่คิงนะครับข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมให้อันนี้เป็นข้าวแกงกะหรี่หมูสับโหแต่
อืม
ข้าวดี
แต่จานนี้ดูเยอะมากเลยนะเยอะกว่าจานอะไรนี้อีก
เป็นไง
แกงรสชาติเข้มข้นแล้วก็เป็นสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆเลยอร่อยมากครับ มา อืม
เออพี่อันนี้พี่ถือโอกาสหน่อยก็ได้นะไหนๆในรายการศึกเจ้านักกินอ่ะพี่โดนคนว่าเยอะพี่ก็ถือโอกาสเถียงเขาหน่อยไม่ได้เถียงหรอกแก้ตัว
พี่ถือไม้ไว้เลย อยาก อยากเอาไม้ใกล้ๆปากพี่แล้วอยากแก้ตัวอะไรพูดเลยพี่
ก็คือพี่ก็แบบว่าเออเห็นตัวอย่างการแข่งขันของต่างประเทศฝรั่งญี่ปุ่นบางรายการก็เห็นเอาของเครื่องปรุงมาด้วยอ่ะถ้าเกิดมันดูไม่ขัดแย้งกันเกินไปก็พี่ว่ามันก็ไม่น่าจะน่าเกลียดแล้วแล้วก็รายการครั้งอนุญาตแล้วด้วยอ่าพี่ก็เลยลองทดลองดูเอามาว่าเป็นไงอย่างเงี้ย
แต่ ที่จริงของรายการต่างประเทศเลยญี่ปุ่นหรือว่าฝรั่งคนอยากเตรียมอะไรไปกินด้วยก็ได้นะยกเว้นเตรียมถังขยะไปโยนทิ้งอ่ะคือที่เหลือเอาไปได้หมดเลยฮะ
ก็ถ้าสมมติว่าพี่กินแบบวิชามารแบบเอาน้ำราดข้าวน้ำแข็งใส่ของร้อนนั่นก็ว่าไปอย่างอันนั้นเออโคตรน่าเกลียดด่าได้เต็มที่เลยครับ แต่พี่ก็พยายามทำ กินแบบไม่ให้ดูน่าเกลียดจนเกินไปอยู่แล้ว
หมดไปแล้วครับสองจาน
กี่นาทีนะมันแกงกะหรี่สิบสองนาที
อ๋อ
มาต่อไปเป็นเมนูสุดท้ายนะครับชื่อเมนูว่าอะไรครับพี่เอ็กซ์
ซารุโซบะบะหมี่เย็น
อ๋อนี่มันจะเป็นอย่างนี้จะเป็นสาหร่ายอยู่ด้านบนเขาจะเป็นถ้วยอย่างนี้ซ้อนมาอย่างนี้เลยฮึบข้างบนนับจะมีเป็นต้นหอมแล้วก็สาหร่ายนะครับ
สาหร่าย ในถุงนี่คือวาซาบิป่ะ
ใช่สั่งไปเลยนี่ ฮึบ อ่ะโป้งช่วยคนละไม้คนละมือพี่เอ็กซ์จะได้รีบกินพี่และอีกอันหนึ่งก็เป็นวาซาบินะครับนี่ใส่ลงไปเลย
ต้องตะเกียบหมดนะ
หมดเลยเดี๋ยวมันไม่ซื้อ นี่นะครับขั้นตอนต่อไปปิดฝาเขย่า
เฮ้ยหกหก
ผมพูดเล่นนะครับ <laughs> บนโต๊ะก็ไม่ห้ามเลยนะ <laughs> ต้องให้ทดห้าม
ทำอย่างอื่นอยู่
ดูแต่ละคนเรา
อ๋อสำหรับจานใหญ่เราตั้งไว้นานนะครับเขากลัวแบบเส้นติดกันมีน้ำมันงามาให้นะครับ
แล้วตอนนี้ติดยัง
น่าจะติด
อ่าเริ่มติดแล้วเราก็ชโลมน้ำมันงาลงไปก่อน
ติดแล้ว เขาเรียกว่าราดอะไรบ้างอย่างเงี้ย
เออราดราด จริงๆผมสายซ่อมมากกว่าแต่ไม่เป็นไรนี่
เฮ้ยลองกินแบบไม่จิ้มก่อนลองกินแบบไม่จิ้มก่อน
มันก็เส้นราเมงเปล่าวะเอ้จุ่มป้าบลงไปเอามาลองในจานเนี่ยเพราะตอนจุ่มมันอาจจะล้น แล้วก็ หืม
แต่ถ้าเป็นผมนะผมจะ
หืม ราดลงไปเลย
เอาน้ำราดลงไปเลยจุ่มให้ดูวิธีการกินที่ถูกต้องก่อน
อืมแต่อร่อยมาก
เหรอ
จุ่มโชว์ดิจุ่มโชว์รอจุ่มโชว์
ใช่ คือปกติอ่ะผมจะไม่เคยสั่งเมนูนี้กินเพราะว่ามันไม่มีเนื้อสัตว์แต่ว่าจริงๆอ่ะมันก็เป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพนะพี่เอ็กซ์
ใช่
เส้นพวกนี้ เห็นไหม อือ
ดื่มเอาดื่มเอา
อ๋อมันลองดิกินกินดื่มน้ำเข้าไปแล้วก็กินเส้นดื่มดื่ม
เออเออกินเส้นไปอ่า
อ่ะอ่ะตอนแรกจิบก่อนทีนึงนะครับอันนี้เป็นสูตรการกินแบบเร่งรีบนะครับ
อ่า อ่า
อืมเค็มมาต่ออืม อืม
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 หมดแก้วหมดแก้ว
แก้ว
อืมติดคอติดคอติดคอปุ๊บ
หมดแก้ว หมดแก้วหมดแก้ว
เจ็บ
โอ้เออกินเส้นแล้วซดน้ำแกงเออ
โล่งทีเดียวคอโล่งเลย
ดีไหมวิธีการกินนี้ดีไหม
ดูเข้ามาก
ผมว่าวิธีนี้ไม่ควรทำตามนะครับ ไม่ work อะไร อิ่ม
เห็นปั้นกินก็เริ่มรู้สึก
เริ่มเห็นผมกินปุ๊บเริ่มไม่อยากแข่งแล้วใช่ไหม
ไม่ได้พี่
เออ
เราต้องแบบนอกลอกมาหน่อยแล้วผมนี่เคืองพี่มานานมากแล้วเรื่องที่พี่โม้ว่าพี่เป็นเซียนอาหารญี่ปุ่นเนี่ยผมไม่ไม่พอใจมานานแล้ว
ใช่เราต้อง เออเรา คือยังไง ไม่ใช่ไปพูดอวดตรงไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนี่ยผมเทน้ำราดลงไปแล้วนะครับเพราะว่าวิธีการกินนั้นมันดูไม่ค่อยเหมาะกับผมเท่าไหร่กินแบบ eater ปั้นนะครับ อืม
เออผมว่าเทน้ำไปไม่เหมาะแล้ว มันทำให้เส้นมันกระจายกันในน้ำไง
อันนี้คือดูไว้นะทั้งคู่วิธีไหนควรทำวิธีไหนไม่ควรทำมาคำสุดท้ายนะครับ
อืม
อืม
อ่ะ ยี่สิบสามนาทีนะฮะ
โอเคก็จบการรีวิวของบ้านไปแล้วเรียกว่าเละอาจจะเละกว่าตอนที่เขาแข่งกันก็ได้ <laughs> ต่อไปก็จะเป็นโป้งกับพี่เอกแข่งกันแล้วก็อย่าลืมกติกานะใครแพ้ต้องทำอะไรครับพี่เอก
ออกตังเลี้ยงคนที่เหลือ
ใช่ก็คือค้างของผมแล้วก็ของโป้งด้วยแล้วก็รวมถึงจานเล็กที่เราสั่งมาเทียบกันด้วยโอเคไหมครับพี่เอก
โอเคครับ
นะเพราะยังไงพี่เอกก็ไม่แพ้โป้งอยู่แล้วใช่ไหม
สุดยอด
ก็จะต้องชนะสักแมตช์หนึ่งให้ได้อะใช่
สุดยอด
ไป
เอาไมค์ผมไปเลย
มาพี่เอกพร้อมยัง
พร้อม
อันนี้คือเราต้องแข่งกินสามเมนูนี้ให้หมดเลย แต่ว่าเราจะกินอันไหนก็ได้นะพี่ไม่ต้องเรียงก็ได้
อืม
โอเคไหม
หรือหรือจะข้ามกันหรืออะไรก็แล้วแต่
ใช่ครับใช่ แล้วก็อย่าลืมว่าใครแพ้เลี้ยงนะพี่
สามจานเนี้ยน้ำหนักสี่กิโลกว่าพร้อมกันยัง
พร้อมแล้วอ่ะ
มือจับหูสามสองเริ่ม
มา เฮ้ย
เฮ้ยนั่นทิ้งแล้วหนึ่ง
นี่คือมัน
เชียร์พี่เอกเต็มที่เลยนะ
ทำไมครับ
เพราะว่าอยากเห็นไอ้โป้งมันแพ้
ว้า
พี่เอกสู้ๆพี่
อืม
เอ้าโป้งกินน้ำอยู่พี่เอ็กซ์ พี่ต้องเล่นนะพี่ไม่งั้นพี่จ่ายหมดเลยนะ
เกมจิตวิทยาครับ
มาแล้ว
โป้งหมดจานแรกแล้วนะฮะ เจ๊กดตังค์มายังพี่อันนี้นี่เป็นแผนการของช่องเราเลยนะครับคือเอาพี่เอ็กซ์มากินด้วยเพื่อที่ว่าพี่เอ็กซ์จะได้จ่ายตังค์ให้พวกเรานะครับ
หมดแล้วพี่หมดไปแล้วรอตอนนั้นไป
พี่เอกพี่เชื่อผมถ้าพี่อยากชนะมือมือตกเลย ต้มไหมพี่ผมว่าต้มน่าจะถนัดกว่านะ เอาเชื่อด้วย ครับคือที่เห็นเส้นเขาติดกันอย่างเงี้ยคือเขาลวกไว้นานแล้วแต่ว่าถ้าสมมุติแบบ มากินกันเองเรากลัวเส้นติดอย่างเงี้ยคือเขาจะมีน้ำมันงามาให้นะครับให้คลุกคลุกคลุกกันแต่ว่านี่เขาไม่เสียเวลาคลุกเลยไงมาถึงซัดซัดซัดเลยเส้นมันก็จะมีติดกันเล็กน้อยแบบนั้นนะครับ
อ๋อ อืม
อืม
อุ้ยพี่เอ็กซ์กินเส้นแม่งมันว่ะ
อืม
ชอบชอบชอบ
ว่ากูจะยอมแพ้ต้องกินเส้นเนี่ย
ผ่านไปเจ็ดนาทีนะครับโป้งขึ้นจานที่สามแล้วโป้งภายในสิบนาทีโป้ง
โอ้โห
เหี้ย
เฮ้ยโอ้โหโป้ง
ตัดแล้วโอ้โหโอ้
โป้งนั่นไงไหมใช้มือแล้วนะครับเอา
โหมือ
ก็เยอะ
ไม่ใช่ หยิบทุบเฉย
ฝ่ายน้ำเงินนะครับกินแบบแบบชิวๆนี่
เออพี่ ดูทางพี่เอ็กซ์ จับไปผมว่าแต่กันเนี้ยผมหยาบมากแล้วนะ โอ้ใช้มือขวาเข้าปากเลยขนาดนั้นละ
อืม
ขอขอนิดนึง
เอาน้ำราดไงน้ำราดบนเส้นแล้วกินได้เลยนะไวกว่าไหม
เฮ้ยพี่เอ็กซ์หมดบะหมี่แล้วนะครับผ่านไปเก้านาทีครึ่ง
เรียบร้อย
โป้งเหลือบะหมี่พี่เอ็กซ์แกงกะหรี่ดูว่าใครจะหมดก่อนกันนะครับ เอ็กซ์เอาพี่ช้อนคู่เลย
เอ็กสองช้อนเลยพี่เออเอาจริงด้วยว่ะ
เออ เฮ้ยแต่น่าลุ้นเพราะว่าแกงกะหรี่อ่ะกินง่ายกว่าเส้น
ใช่เฮ้ยหมดไปครึ่งแล้วว่ะ
ไอ้โป้งไอ้โป้งแหวะ ไอ้โป้งอย่าโลกดิค่อยๆค่อยๆ step ตัวเอง
เป็นจิตวิทยา
พี่เอกครับพี่ speed ไม่ตกพี่ชนะโป้งแน่นอน
เฮ้ย ตีด
โป้งโป้งทำอะไร
เฮ้ยจะหมดจริงจะหมดจริง
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยไวมากอ่ะ
อื้อหือหมดก่อนหมดหมดก่อนกู
หมดเรียบร้อยอาปากเบรกทั้งหมดอาปากทั้งหมดอาปากอาปากเวลาเท่าไหร่สองนาที
อืม อ้าว สิบสองหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดนะครับนี่
โอ้ย
เร็วเป็นสองเท่าของบ้านเร็วเป็นเท่าตัวของบ้านเลยนะพี่เอ็กซ์
โอ้โหขอบคุณมากครับ
ตอนนี้ดูโป้งจับต่อเนี่ย ดูว่าโป้งจะกินหมดภายในกี่นาที
เหมือนสะใจอะเราอะ
โอ้โหไปใช้
สะใจมากทั้งที่ตังค์ที่ต้องจ่ายก็ ใช้อยู่ด้วยกันนะแต่สะใจจนตัว
โอ้โหชัยชนะครั้งแรกในรอบหลายเดือนเลยอะ ไม่พี่เลือกแกงกะหรี่มันง่ายสุดกินหลังสุดไงเส้นมันกินยากอะไรนะ
ทำไมพี่ไม่บอกอ่ะ
อ้าวก็นึกว่านึกว่ารู้อยู่แล้ว เดี๋ยวนี้ไม่ได้ออมมือให้พี่ใช่ไหมไม่ใช่
โอ้พี่เอ็กซ์พี่เดี๋ยวมันเข้าไวเลสเดียวกัน
เอ้าเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมตัดออก
เออเออเออ
ออกออกออก
อาปาก
อืม
หมดแล้วอาปาก
อ่ะ
หยุด
อ่าของพี่สิบสองจุดสองสี่
ของโป้งของโป้ง
เอาของโป้งสิบสี่จุดหนึ่งสองนาที
สุดยอดพี่
ห่างกันสอง
โคตรไวเลย เราแพ้
อย่าใช้คำว่าเราโป้งโป้งแพ้คนเดียว ผมไม่ได้แพ้ด้วยผมไม่ได้แข่งด้วยบ้านก็กินให้ดูแล้วไงว่าบะหมี่อ่ะอย่างหลังมันไม่ work พี่เอ็กซ์อ่ะดูแล้วนำไปใช้ นี่ดูแล้วโง่
อืม
แพ้
ไม่ไม่
เฮ้ยแต่อร่อยเลยแต่
เซ็ง
ใช่ไหม
คือผมชอบข้าวหน้าเนื้อก็เลยกินก่อนเนี่ยแล้วก็ชอบข้าวแกงกะหรี่ก็เลยกินเป็นอันดับสองส่วนบะหมี่เย็นปกติไม่ค่อยชอบก็เลยไว้สุดท้าย
อ๋อ
แต่บะหมี่เย็นพอกินไปจริงๆมันไง
รีบกินไปหน่อย
ของพี่นี่คือวางแผนอยู่แล้วว่าเอ้ยกิวด้งกินยากสุดกินก่อนไงแล้วบะหมี่เย็นเฮ้ยถ้ากินหลังนี่มันน่าจะยากแล้วมันจืด
<laughs> พี่เอกเป็นไง กิวด้งกินไม่ยากเลยนะว่ามันมันนุ่มอ่ะมันนุ่มอ่ะแล้วรสชาติเป็นไงพี่เอก
อ๋อ โอ้โหกิวด้งนี่อร่อยนิ่มนุ่มนิ่ม
ครับก็สุดท้ายครับก็สำหรับนักกินทุกคนหรือว่าคนที่รักในการกินจุรักในการกินเยอะนะครับร้านsukiyaมีเมนูสามจานยักษ์ให้ลองเลยนะครับ
เฮ้ยแต่มันไม่ได้สำหรับนักกินจุก็ได้ไงสมมติว่าคนมากับแฟนก็ได้
ใช่
อ๋อนั่งกินกันสองคน
อ่า เออกินกันสามคนก็ได้มาเป็นกลุ่มเพื่อนก็กินกันได้
คนละจานแข่งกินกับแฟนใครแพ้เลี้ยง
แบ่งกันกินช่วยกัน
อืม
อ๋
กิน
เออ
อ
อืมอ่าแล้วก็ที่ร้านเขามีอะไรอีก
ครับก็สำหรับแฟนพันธุ์แท้sukiyaนะครับหรือคนที่ชอบกิยะรักsukiyaนะครับแคปหน้าจอจากคลิปนี้นะครับแล้วส่งไปในเพจsukiyaนะครับลุ้นรับรางวัลเป็นข้าวคิงไซนะครับเมนูใดเมนูหนึ่งนะครับแต่ว่ามีข้อแม้อย่างหนึ่งนะครับถ้าได้รับรางวัลแล้วอ่ะต้องกินให้หมดจาน
เราเราถ้าไม่หมดทำไงอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรแต่เขาจะเสียใจเฉยๆ
อืม
พี่เอกอยากฝากอะไรไหม
พูดหน่อย
ก็ถือว่าเป็นยินดีเป็นอย่างยิ่งที่รอบนี้ได้ได้มาร่วมคิดกับน้องโป้งไปอีกครั้งแล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ได้กลับที่กลับมาชนะอีกแล้ว
พี่ก็เคยชนะผมอยู่บางทีเฉย
อ๋อเออใช่เคย
เคยชนะรอบโต๊ะจีนเนี่ยแข่งกินกัน
เออใช่โต๊ะจีนเคยชนะ
อ่า วันนี้พอแค่นี้นะฝากติดตามช่อง
เอ๊ะ
TheFadd
Follow ไอ จี ป้องบ้านเดอะทวี
แล้วก็เพจฟาทำพาทานด้วยครับ
แล้วก็พิงด้วยแล้วก็ฝากช่อง eater X คุงด้วยครับ
ครับผม
ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ